ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้เราอยู่กันในเกม CookieRun Kingdom และในคลิปนี้ผมก็จะมาสุ่มคุกกี้โฮลี่เบอรี่ Awake คือพอดีรอบนี้เก็บเศษได้ค่อนข้างจะไวนิดนึงนะก็เลยต้องมาก่อนและอีกอย่างแล้วก็คือผมทำ quest เพื่อที่จะเก็บเอาลูกบาศก์จากรางวัลตรงนี้เพื่อที่จะเอาไปสุ่มแบบ skin legendary ของรอบนี้นะและสำหรับรอบนี้ผมก็มีเศษถึงหมื่นห้าพอดีนะคือมันก็ไม่น่าจะมีอะไรให้ลุ้นมากมายนะฮะคือแล้วก็รู้ชื่อเสียงเรียงนามของตู้ raid ส่วนใหญ่อยู่แล้วว่ามันเกลือผมก็บอกว่ามันจะออกเศษให้ผมบ้างอะนะเนื่องจากในตู้ raid ก่อนๆมันไม่ค่อยออกเศษให้ผมเลยต่อให้มันจะไม่ออกตัวเตียงนะขอเศษแบบเยอะๆก็อย่างดีนะตู้ Ancient Awake ส่วนใหญ่ก็จะการันตีอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบครั้งหรือก็คือเกือบครึ่งหนึ่งของตู้ raid ส่วนใหญ่โดยทั่วไปอะนะแต่อย่างไรก็เถอะเพื่อเป็นการเสียเวลาเรามาสุ่มกันดีกว่าสำหรับคลิปก็แรกโจทย์ไป หนึ่งสตรอเบอรี่ และ โอ้โหเกลือก็ก็ไม่เชิงว่าเกลือนะฮะมันยังเป็น epic อยู่แต่มันเป็นซอสพริกอ่ะนั่นแย่นะฮะ เรายังไม่หลุดพ้นจากความเกลือก็ธรรมดาของตู้ raid อะนะ โอ้หนึ่งคัสตาร์ด ไม่นะคัสตาร์ดไม่ออกโฮลี่เบอร์รี่เวคือทำไมคัสตาร์ดทำไมนายไม่ทำหน้าที่ของนายเป็นสอง epic ที่ไม่ได้ใช้นะฮะขอบคุณครับสำหรับสอง epic และ mileage จำนวนหนึ่งอ่าแต่ถ้าว่าผมสงสัยเล็กน้อยว่าเออเปอร์เซ็นต์ของการออกมันอยู่ที่เท่าไหร่อะนะอ่า ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ สำหรับ ยี่สิบ เศษหรือคือหนึ่งตัวนั่นก็ออกยากไปหน่อยนั่นนี่ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เลยเหรอส่วน epic ก็อยู่ที่ ศูนย์จุดศูนย์สาม แต่รวมๆกันแล้วก็คือ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ยังคงมีโอกาสออกเยอะกว่า Awake Holly Berry นะโอเคอย่างน้อยออกเศษสักหน่อยก็ยังดีนะฮะ มันยังคงเกลืออยู่แต่จะว่าไปกดทุกครั้งมันออกหนึ่ง epic ถ้าเป็นตัวหน้าตู้นี่ก็คงสามดาวเข้าไปแล้วว่าก็ตามตรงอาจจะ spoil สักหน่อยแต่เห็นหน้าปกแล้วคงไม่หรอกมั้งนะฮะด้วยความที่ผมไปนั่งดูเนื้อเรื่อง อี พี ที่สิบมานะในช่วงตอนสุดท้ายคือมันแบบว่ามันอาจจะดูเร็วๆไปสักหน่อยในแง่ของการดำเนินเนื้อเรื่องสำหรับ part ที่สองตรงนี้แต่ผมไม่รู้ใครคิดเหมือนผมหรือเปล่านะในฉากสุดท้ายที่เป็นรูปเดียวกับหน้าปกของคลิปนี้เนี่ยมันให้อารมณ์เหมือนกับลูฟี่แล้วก็แฮนค็อกยังไงก็ไม่รู้นะฮะถ้าลูฟี่อันนี้ก็เป็นท่านคุกกี้โฮลี่เบอรี่อะไรประมาณนี้ครับไม่รู้สิผมว่ามันมีกลิ่นอายบางอย่างที่คล้ายๆกันอยู่นะและในที่สุดครับสามเศษ Awake คุกกี้โฮลี่เบอรี่กับหนึ่งจอมโจรครับขอบคุณครับแต่โอเคออกเศษเยอะกว่านี้ได้ไหมอะนะถ้าไม่ออกตัวออกเศษแบบเยอะๆเลยไม่นะพอหมด และพอหมดอีกหนึ่งตัวในตู้ไม่ ทำไมกันทำไม หนึ่งกระหารและ
ความคิดที่จะปกป้องโลกใบนี้ไม่มีทางหายไปหรอก
ไอโยหนึ่งฮอลลีเบอรี่เหลือจะเชื่อเขาออกกอดการันตีนะฮะฉะนั้นดู cutscene กันยาวๆ
ข้า คุกกี้โฮลี่เบอรี่ กลับมาสู่สมรภูมิอีกครั้งแล้ว
และท่านก็กลับเข้าสู่สนามรบอีกครั้ง อย่างน้อยก็ได้หนึ่งตัวก่อนการันตีไม่เกลือซะทีเดียวนะ ดีครับดีให้ถือว่าดี ดีมากๆเลยแหละ และต่อจากนี้กับเศษที่เหลือก็คงจะไม่มีอะไรออกแล้วสินะน่าเศร้านะฮะ หรือมันอาจจะมีออกแต่มันหลอกเราไม่ทราบได้ อยากรู้ก็คงต้องโกรธไปอีกที หนึ่งสตรอเบอรี่เอื้อและหนึ่งสตรอเบอรี่ตัวในตู้เอามาทำไมครับเนี่ย หนึ่งสตรอเบอรี่ครั้งกับ double พ่อมดนั่นแย่นะฮะ และชุดสุดท้ายก่อนการันตี หนึ่งสตรอเบอรี่ และพี่ Black Sapphire ขอบคุณครับสำหรับหนึ่ง Black Sapphire เอาเป็นว่าเรามาเก็บรางวัลของเรากันแบบค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่านะฮะ และการันตี Hollyberry Awake คือนั่งดู cutscene กันยาวๆนะฮะ ไม่ skip แม่กว่าจะสุ่มได้ ไม่ดู cutscene นาทีขอดูหน่อยละกันนะ ส่วนการันตีรอบที่สองนี้ก็อาจจะมาช่วงท้ายกิจกรรมนู่นเลยเห็นจะได้มั้งครับเนี่ยว่าผมคงต้องเก็บเศษอีกสักระยะหนึ่งนะ เนื่องจากในตอนที่อัดคลิปนี้อยู่มันก็ยังพอมีเวลาในการเก็บเศษอยู่บ้าง ตรงนี้ก็ยังไม่น่าจะหายไปเร็วๆนี้นะ งั้นก็ รอกันต่อไป มารุ้นไปด้วยกันดีกว่าว่าผมจะเกลือหรือว่ายังโชคดีได้คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่กับเขาอยู่บ้างนะ แต่อย่างไรก็ตามในขอไปดูผลประกอบการของเราหน่อยสิ
ช่างเป็นโชคดี ที่มีพวกเจ้าเคียงข้าง
โอเค แต่ก่อนอื่นเราก็คงต้องขอเปลี่ยน skin กลับเป็น skin original ก่อนนะนะ เราจะได้เห็นการเปลี่ยนแปลงชัดๆว่ามีอะไรเปลี่ยนไปบ้างนะ และจิ้มก็ให้ดู cutscene กันแบบยาวๆครับผม
มาชนแก้วฉลองการเติบโตในวันนี้กันเถอะ
อ้าวชนหนึ่งดาวผ่านไป และไอโยได้ถึงสองดาว สวยครับพี่ อย่างน้อยผมก็ได้ลูกบาศก์หนึ่งพันอัน คือมันมี quest ที่เราต้องทำให้คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่ขึ้น Awake สองดาวนะ
ทั้งหมดมาร่วมเดินไปกับข้า คุกกี้โฮลี่เบอร์รี่สิ
ได้ครับท่าน เราจะร่วมเดินไปกับท่าน นั่นก็ถือว่าโชคดีสำหรับผมนะที่ผมก็ไม่มั่นใจว่าเศษมาจากไหนบ้างจำนวนหนึ่งนะ นอกจากได้หนึ่งตัวกับหนึ่งการันตี แต่ถึงกระนั้นก็ขอบคุณครับ และแน่นอนว่าผมจะกลับมาเก็บการันตีในรอบที่สองนี้ แต่คงไม่ใช่เร็วๆนี้ แต่อย่างไรก็ตามก็ต้องจบไปแล้วครับสำหรับคลิปนี้หากผิดพลาดยังไงต้องขออภัยด้วยสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ